นี่ครับ โอ้มีครับนี่นี่นี่ โอ้โหนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงโอ้โห
หลังจริงหลังจริง หลังจริงหลังจริงท่านผู้ชม
3 ตัวครับนี่
น้ำขุ่นๆท่านผู้ชมครับ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วโอ้โหเยอะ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  กราบสวัสดียามเช้าอีกเช่นเคยครับผม เช้านี้ เกือบจะ6 โมงแล้วครับ ข้าวเหลืองอารามอากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องอากาศเย็นกำลังดีครับผมท่านผู้ชมไม่ถึงกับหนาวแล้วก็ไม่อบอ้าวสักเท่าไหร่ครับ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทแล้วก็มิตรสหายครับผมที่ขาดไม่ได้ก็เช่นเคยครับน้องๆหนูๆวัยรุ่น ผู้มีใจรัก และหลงไหลในกลิ่นไอแห่งท้องทุ่งนา และชีวิตการหาอยู่หากินครับผมวันนี้ก็ รีบตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษนะครับผมเพื่อนๆ เพราะว่าเป็น ไฟสำคัญสำหรับเช้าวันนี้ครับไฟประวัติศาสตร์ครับไฟล้างตาครับผม หลังจากรอบที่แล้วแล้วก็ อกหักผิดหวังชอกช้ำไปกับตุ้มไม้ไผ่ครับผม10 หลังได้กบไป4 ตัวโอ้โหก็แปลกประหลาดมาเกิน ก็เจอปัญหาอยู่ 2-3 ประการนะครับผมคิดว่านะครับ <coughs> เพราะว่าบางงามันก็ แข็งจนเกินไปครับกบ มันมุดเข้าแต่มันไม่เข้าไปถึงเหยื่อนะครับ ไปสุดอยู่แค่ ระหว่างกลางงาแล้วมันก็ถอยออกประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าเห็นหลักฐานเห็นขี้โคลนเปื้อนๆนะครับ มันไม่น่าจะมุดเข้าครับแต่บางอันมันก็เข้าแต่มันก็ออกได้ประมาณนั้นนะครับผมโดยอายุขัยของงามก็ อาจจะผุอาจจะทางได้ประมาณนั้นเพื่อนๆนะ ก็ <coughs> โดนไปหลังเดียวครับได้ไป4 ตัว วันนี้ก็เลยพาเพื่อนออกมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งว่า มันไม่มีกบหรือว่า มันไม่มีกบหรือกบมันไม่เข้าหรือว่ากบมันเข้าแล้วมีคนมาขโมยไปหรือเปล่าครับ เพราะไอ้แง่พวกนี้มันเปิดฝาแล้วมันล้วงจับกบออกได้ครับ ก็พยายามติดตามร่องรอยของรอยเท้าคนอยู่เหมือนกันแต่ก็ ยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจเท่าไหร่วันนี้ก็เลยเอาแงบ ไฮเทคของเรามาพิสูจน์ กันอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนได้ดูกันว่า จริงๆแล้วมัน คืออะไรกันแน่กบไม่มีหรือว่าไม่มี ติดตามรับชมครับวันนี้นะก็น่าจะ15-16 อันนั่นละมั้งเอามา20กว่าแต่มันใส่ไม่หมดครับทิ้งไว้ตรงนู้นครับ6อันครับ ทิ้งกระสอบไว้ต้นตาล6 <laughs> อันไม่ได้เอากลับบ้านครับ น่าจะ16หรือว่า15ประมาณนี้ครับติดตามชมครับเพื่อนๆว่าจะ ผลพิสูจน์ของเราเช้านี้จะเป็นยังไงครับผม มาแต่เช้าเลยมาแต่เช้าเลย หรือว่า กบมันไม่เข้าแงบแล้ว ฤดูนี้ นี่ครับอีกอันนี้ครับ เมื่อวานรอยเท้ากบเต็มหมดครับ แต่มันไม่เข้าครับมันเพราะอะไรครับ แน่วันนี้ก็ไม่เข้าครับ แต่มีอะไรไม่รู้ มาวนตุ้มครับเนี่ย ตัวเงินตัวทองเปล่าเนี่ยนี่ครับ ผมเอาหญ้าปิดไว้หญ้ามันนั่นหมดเลย หญ้าพับหมดเลยครับ วันนี้ไม่มีรอยกบครับ มีแต่รอยหนู
อะไรอะ น้ำขยับ หรือว่าตาฝาด โอ้โหน้ำท่วมหมดแล้วน้ำอะไรจะขยับ โอ้โหมีครับนี่นี่นี่ โอ้โหนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงโอ้โห อ๋อ เมื่อวานออกครับไอ้หลังนี้ เหลือกบน้อยตัวเดียวครับ นี่เช้านี้เรียบร้อย ไอ้ตัวเก่าแล้วมั้งนู่นๆนะ นี่ไอ้ตัวที่ปล่อยไปวันก่อนครับเนี่ยน้อยๆเนี่ย ตุยๆนี่เย้ โมตีเรือตุยๆนี่ นี่รอยกบ รอยกบก็มีครับเมื่อวานแล้วก็รอยมันออกด้วยครับ รอยมันออกได้ เช้านี้เจอแงบไฮเทคของเราครับ2 ตัวครับนี่อย่างใหญ่เลยแล้วก็เต็มวัยตัวหนึ่งไอ้กบเท่าตัวหนึ่ง โอ้ถมจะนับไปเนี่ย แล้วก็ตัวน้อยๆนี่ครับ1 ตัวครับตัวไส้ปล่อยเนี่ยครับนี่ วางที่เก่าเลยครับนี่ <laughs> นี่วางที่เก่าเลย อ๋อ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วครับ หลังแรกครับเดี๋ยวขัดงาไว้ก่อน ถุงกบไม่ได้เอามาครับวันนี้หาไม่เจอไม่รู้ไปไหนครับ หลังต่อมาครับ อะไรอะ กบหรือปลา
จบไปโน้น โอ้ถามใสเจ้าเลย ไม่น่าละจะมีครับหลังนี้ โอ้โหน้ำมาจากไหนอีกเนี่ย ท่วมหมดเลยท่านผู้ชม ไม่มีรอยมาครับ อันนี้ของแท้ไม่มีรอยมาก็คือไม่มีตัว แต่ผมวางไว้4 อันครับแถวนี้ท่านผู้ชม เรียงไว้เลยครับ <coughs> กะว่า ไม่อันใดก็อันหนึ่งแหละแถวๆนี้มันมีรอยกบอยู่ครับ มันมีรอยกบอยู่ก็เลยวางเรียงไว้เลยครับ หลังจริงมั่งหลังป้องกันมั่ง เนี่ยรอยกบมันอยู่นี่ครับ แต่ว่าน้ำมันแห้งไปแล้วครับรอยใหญ่มากเลย น้ำมันแห้งขาดไปแล้วก็คิดว่ากบมันน่าจะขยับลงมานะครับ วางป้องกันไว้3 อันเลยครับ น้ำขยับน้ำขยับท่านผู้ชมนี่ครับ น้ำขยับโอ้โหหอยมาตอมเพียบเลย อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กี่ตัวครับกี่ตัวครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห หลังป้องกันครับหลังนี้ โอ้โหโอ้โห กี่ตัวครับ4 ตัว มีกบปล่อยอีกแล้วหายากบปล่อยมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้พระสงฆ์ มีกบปล่อยด้วย นี่ หลังจริงอยู่นี่ครับ หลัง นี้เป็นหลังป้องกันครับแต่หลังจริงอยู่นี่ ดูโอ้โห หลังจริงหลังจริง หลังจริงหลังจริงท่านผู้ชม โอ้โห หลังจริงหลังจริง หลังจริงเป็นไงครับโอ้โห กบเท่าครับ หลังจริงเจอกบเท่าเข้าไปแล้ว3 ตัวครับนี่ โอ้โหหลังจริงหลังจริง <laughs> ยอ หลังจริงก็ต้องของจริงดิครับนี่นี่ <coughs> โอ้โห บอกแล้วเลี้ยงไว้นี่เลยครับ ไม่หลังใดก็หลังนึงละ <coughs> เสียบงาก่อนครับแป๊บนึง เอาไม้ที่เราเสียบ รอบนี่แหละครับขัดงาไว้ก่อนเลย จะได้ โอ้โหตะกายขึ้นไปนู่นแล้วไอ้ตัวนั้น นี่ครับขัดงาแล้วก็ล้างเลยครับ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ยเป็นไงกบเท่าล้วนๆ เรียบร้อยดีครับงานนี้ นี่ไม่ได้ล้างกับเขาเลย ขัดงานนี้ก่อนครับ อันนี้4 ตัวครับ แต่ว่าน่าจะได้ปล่อย2 ตัวครับนี่ตัวปล่อยครับนี่ หลังจริงก็คือ จะเป็นตาน้ำไหลแบบนี้ครับเนี่ย นี่คือหลังจริงนั่นเพื่อนนะ นี่ครับ <coughs> ตาน้ำมันยังไม่หยุดครับ โอ้โหหลังจริงหลังสำรองครับ หลังจริงหลังป้องกันโดนทั้งคู่ครับนี่ สองหลัง7ตัว แต่น่าจะเหลือ5ครับคงจะได้ปล่อยไป2ครับเพื่อน โอเคครับ ไปขอบสระนู้นอีกอันหนึ่ง ปลาหมอดีจังเลยครับบ่อนี้ ปลากระโดดอีกแล้ว น้ำขุ่นหรือเปล่าน้อ น้ำขุ่นๆท่านผู้ชมครับ อุ้ยเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว นี่ ของแท้ต้องอย่างนี้ครับ แค่ได้ยินเสียงเรามามันก็เอาแล้วครับท่านผู้ชมดูดู ดูดูครับ ดูครับโอ้โห กบเท่าแน่นอนครับเห็นหลังแล้วอุดปูดอยู่นั่นน่ะ แป๊บนึงครับ โอ้โหยยยย ท่านผู้ชมกี่ตัวครับ โอ้โห5ตัวครับอีหลังนี้ดู ใส่ปล่อยหนึ่ง <laughs> เหลือกลับบ้าน4ยะ สุดยอดเลยครับอีกแง่ชุดนี้ชุด5นิ้วนี่ครับ ความกว้าง5นิ้วท่อ5นิ้วท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ปีนี้ก็ปิดการสั่งไปแล้วท่านผู้ชมนะ เจอกันฤดูฝนหน้าครับ อัปเกรดวัสดุขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมี เทคนิคเสริมเข้าไปอีก หลายอย่างครับติดตามรับชมฤดูฝนหน้าท่านผู้ชม อันละ60 บาทรวมค่าจัดส่งครับชุดนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ ขอขัดงาก่อน โหดูมันกระแทก กบเท่ามันกระแทก เรียบร้อยครับ ขัดงาเรียบร้อย ล้างเลยครับ เฮ้ย โอ้โห ดูอะยะ แต่ละตัวท่านผู้ชมครับ4 5อันนี้นี่ปล่อยครับ ใช่นี่ปะนี่แหละนี่น่าจะปล่อยครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าพอไซส์มันผ่านก็น่าจะไม่ปล่อยครบ เหยื่อหมดเลยครับเหยื่อใส่ไว้ตั้งเยอะครับเนี่ย เหยื่อน่าจะเป็นใช้งานเป็นชุดสุดท้ายแล้วเพื่อนครับเนี่ยเหยื่อน่าจะ อันไหนไม่เข้าเหยื่อเหลือผมก็จะเททิ้งแล้ว แล้วก็เหลือที่บ้านอีกชุดหนึ่งครับเหยื่อครับก็น่าจะปิดฤดูกาลแล้ว เพราะว่าน้ำมันเริ่มจะไม่มีแล้วครับ โอเคครับหมาน คือเก่า ฮ่อสามหลังเลี้ยงเลยครับนู่นนะ มีตรงนู้นสองหลังครับ หล่อเลยวางวันนี้ ขักแท้เนาะ เกือบลืมไปหลังนี้แล้วท่านผู้ชม เกือบลืมทิ้งเลยครับเนี่ย วางไว้กลางป่าข้าวเนี่ย โอ้โห น้ำขึ้นครับนะท่วมหมดเลย ไม่มีอะไรอย่างนี้ โอ้โหมีเฉยเลย ตกใจปลาช่อน โอ้โหโอ้โห โอ้ น้ำท่วมมีเฉยเลย โอ้โห ปลาช่อนกระโดดนึกว่างู โอ้ย รีบละทิ้งอย่างไวเลยครับนี่ ป๊าดโถ น้ำน่าจะมา ช่วงใกล้ๆสว่างครับเนี่ยผมถึงได้เข้า ท่วมงา เนี่ยท่วมหมดเลยครับเนี่ยแสดงว่าน้ำมันเพิ่งมา กบมันเข้าก่อนน้ำจะมาครับเนี่ย ดู ไอ้ยะ <laughs> วางทิ้งไว้กลางนาครับเนี่ย นู่นเดินมาจากนู่นครับนู่นนะ โอ้ ตาจะด่าไหมเนี่ย เดินผ่าข้าวมาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรข้าวมันห่างครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่น้ำท่วมครับข้าวจะห่างๆหน่อยนึงเดินได้ครับ แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ไอ้ยะ โอ้ พูดไปใครเขาจะเชื่อเนี่ย วางไว้กลางนาก็โดนครับ ตอนที่ผมวางมันเป็นร่องน้ำแห้งๆนะท่านผู้ชมครับเนี่ยไอ้ร่องเนี้ย น้ำมันใกล้จะขาดแล้วมันแห้งๆเห็นรอยกบพอลางๆกันเลยมาวางไว้ โดนเฉยเลยครับเนี่ย ตั้ง4ตัวเลย5ตัวกับปลาช่อนนะ โอ้โห สุดยอดอีกแล้ววันนี้ ไม่เสียเที่ยวย่องเข้ามาครับนะ เข้าสู่เขตอาถรรพ์แล้วครับผม วันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าครับ รอบแรกตุ้มไม้ไผ่วางข้างบนนู่นครับ มีรอยกบแต่ไม่ยอมเข้า แปลกใจเหมือนกัน วันนี้ก็เลยขยับลงมาตรงนี้หน่อย <coughs> โอ้เอาโอ้มีตัวครับมีตัวมีตัว มีตัวท่านผู้ชม โอ้โห ดูครับ3ตัวครับ โอ้โหดู โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย กบเท่าล้วนๆเลยครับ <coughs> ยังไม่พลาดยังไม่พลาดยังไม่พลาด ยังไม่พลาดท่านผู้ชม ดูครับ ดูเท่าไม่เท่าดูครับ <laughs> สุดยอด <coughs> รอบที่แล้วไปวางไว้ข้างบนนี่ครับ รอยกบไปวนหน้าปากงาแต่ไม่ยอมเข้านี่โซนนี้ครับเนี่ยเข้าอยู่หลังเดียวตรงนี้เห็นนู้น กบเข้าเละเลยแต่ไม่มีตัวสักตัวครับไอ้มุมนู้นนะ มุมต้นไม้ใหญ่คอยดูนะครับแล้วก็ข้างบนนู้นครับ1 2 3 4 5ตรงนู้นครับ โอ้โหแต่ละตัวท่านผู้ชมครับ กบเท่ากบค้างปีทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีไม้ขัดงาด้วย เสียงอะไรอะ แงบเราอยู่นู่นท่านผู้ชมวางที่เก่าเลยครับ เสียงอ๋อเสียงปลาอยู่นู่น นึกว่าเสียงแงบเรา เฮ้ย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 น้ำขยับอีกแล้ว นี่ครับ วางตำแหน่งเก่าเลยครับเนี่ย ไอ้ตุ้มไม้ไผ่นี่ ดูสิ ไผ่ซะแน่ก็ไผ่ครับดูชมดู ดูดู โอ้ฮ่า เป็นยังไงครับ ตุ้มไม้ไผ่กับแงบ ไฮเทคหนุ่มทุ่งกุลาครับดู เต็มมายะ4 ตัวครับ ดู โอ้ย มันได้อย่างนี้ มันแก้หน้าแก้ตาให้พ่อที่ลูกเอ้ย ตุ้มหมานของพ่อนี่ครับ <laughs> ดู โอ้โหมีแต่รุ่นใหญ่ๆนั้นเลยครับ รุ่นเต็มวัย2กบเท่า2ครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆครับสายแล้ว แน่นอนจริงๆอ่ะ หักแท้ มาถึงโซนอาถรรพ์ของเราแล้วครับท่านผู้ชม รอบที่แล้วนี่ หน้างาเละหมดเลยครับแต่กบไม่มีสักตัวไปโดนในหลังนู้น4 ตัว มาดูวันนี้ครับโอ้โห ดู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  อุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่รอยกบตรงนั้นท่านผู้ชมครับนั่นนะ ดูสิ เห็นโดดแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย มีครับมีครับเท่าไหร่ครับ กบเท่าครับเต็มเต็ม นี่ไง นี่ไงตัวมันอ่ะ ดูตัวมันอ่ะท่านผู้ชม นี่นะ กบเท่าครับ3 ตัว นี่ไง ไอ้เจ้าของรอยครับเนี่ย วางที่เก่าเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย รอบที่แล้วไอ้ตุ้มไม้ไผ่ก็วางนี่เลย มาแหวกที่เก่าเลยครับเนี่ยท้าทายอำนาจเลยครับเนี่ย ดูวะ กบกับหนุ่มทุ่งกุลาเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันครับ กับแงบซิ่งเนี่ย <laughs> แงบไฮเทค3 ตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห เอาแล้ว เมื่อกี้ นั่งนับจุดอยู่ นับแงบได้15 อันครับทั้งหมด เก็บมาแล้ว9ครับ เก็บมาแล้ว9เหลืออีก1 2 3 4 5 6 6 15 อันใช่เปล่า ว่าดักไว้16เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอขัดงาก่อนลืมครับ เนี่ยครับอยู่ล็อกนี้แหละ4 อันเลยครับเนี่ยยาวไปเนี่ย รอยกบนี่รอยกบ ดูลานหน้างาก็รู้แล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยนี่ก็เลื่อมหมดเลยครับเนี่ย ดูสิ รอยกบมาครับเนี่ย อันนี้ก็ที่เก่าเลยรอบที่แล้วครับเนี่ย วางตำแหน่งเก่าเลยโอ้โหนู่นนะ รอยอะไรปีนครับเนี่ย เละหมดเลยหน้างาก็เละครับเนี่ยรอยกบ
ตัวอะไรมันปีนนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมตัวอะไรปีน กบสิครับปีนครับนี่ เอาอีกแล้วนี่ครับ ดูตัวท่านผู้ชม กบรุ่น2ตัวครับอันนี้กบเท่าครับเนี่ยโอ้โหนี่ นู่นนี่นี่ โอ้โห บอกแล้วบอกแล้ว ถึงเวลา ทดลองให้เพื่อนๆได้ดูก็มีครับถึงเวลาเอาจริงเราก็มี ถึงเวลาเอาจริงก็เอาจริงครับ ไม่ได้ว่าเล่นเลย <laughs> ตัวนู่นครับอันนึง อ๋อย้ายไปนู่นครับ ย้ายไป239ตำแหน่งเก่าอยู่ที่ครับ เละหรือเงียบครับโอ้โห เงียบครับท่านผู้ชม ถ้ารอยไส้เดือนขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีกบมาครับ ขุยไส้เดือนขึ้นเต็มเลย นี่ครับเงียบจริงๆ โอ้โห ฟาวกี่หลังแล้วเนี่ย ฟาวกี่หลังสองหลังสามหลังนี่แหละมั้งเนาะ ฟาวสามหลังแล้วครับ ทิ้งไว้เลยเผื่อนกมากิน ลุยหลังนี้ก่อนเลยครับ น่าจะใช่นี่ นู่นครับนี่ก็รอยกบนู่นก็รอยกบ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่รอยกบมันจะรอยอะไรครับเนี่ย มันจะรอยอะไรครับ เท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5โอ้มวยเปียเบอร์บุญปรำ5ตัวครับท่านผู้ชมดู นี่เมื่อวานวางนี่ครับเนี่ย ตุ่มไม้ไผ่ครับมีแต่รอยกบมา มันเข้าไปถึงแค่ อีตรง ครึ่งงาแล้วมันก็ถอยหลังกลับครับงาเปื้อนหมดเลยหลังนี้ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ ย้อนกลับไปคลิปหลังก่อนหน้านี้อีกคลิปหนึ่งครับ จะเห็นว่าหลังนี้ครับเนี่ย ที่ผมว่างามันเปื้อน กบมันถอยออกได้นะครับ วันนี้ถอยออกได้ไหมครับ เกียร์ถอยไม่ได้เอามาวันนี้กบบอกว่าอย่างนั้น นี่ครับเรียบร้อยเลยครับ5ตัวใหญ่ๆโอ้โห หลังนี้เป็นโลนึงแล้วมั้งเนี่ย หลังเดียวเนี่ยท่านผู้ชม ดูครับนี่นะ เนี่ย ที่ตั้งอยู่นี่คือฟาวนะท่านผู้ชมครับ ฟาว3อันครับ ที่เหลือเข้าหมดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเสียบงานนี้ก่อนครับเหลืออีก1 2เหลืออีก2อันครับ2อันสุดท้ายครับผมเพื่อนๆครับ อันนี้ แหวกแนวจากที่เดิมครับ อันนี้เป็นจุดใหม่ครับ รู้สึกว่าโอ้โห ไม่ใช่เอาอีกแล้วเหรอท่านผู้ชมครับ นี่ พลานางงาเป็นแบบนี้ก็มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์โดนครับผู้ชมดูครับ ที่ผมทำเองแล้วก็ เทไอ้น้ำข้าวปลาไว้มันจะ เละหมดเลยครับเนี่ยครับ ว่าแล้ว ผมว่าแล้วท่านผู้ชมดูครับ ฮ่าฮ่า สองตัวครับหลังนี้ ไอตัวใหญ่มาจริงๆครับ เห็นรอยเท้ามาจริงๆดูครับตัวนี้ โอ้โห ไอเท่าของแท้เลยครับเนี่ย เห็นรอยตีนอยู่ตรงไหนเดี๋ยว ให้ดูรอยเท้าครับ บริเวณนี้แหละเนี่ยท่านผู้ชมครับ เนี่ย รอยเท้าเก่าเขาครับเนี่ยเห็นไหม รอยเท้ากบจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนครับ นิ้วจะยาว3 นิ้วครับ นิ้วแรกนิ้ว2นิ้ว3แล้วก็มี นิ้วโป้อยู่ตรงนี้ครับจุดหนึ่งมันจะมี 3-4 จุดครับนิ้ว รอยเท้ากบครับ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับเนี่ย 1 2 3นี่ครับ นี่นิ้วกบจะเป็นอย่างนี้ครับเรียงกันยาวๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีเส้นยาวๆพาดแล้วก็มีจุดอยู่ปลายนิ้วครับ มีจุดอยู่ปลายนิ้วแบบนี้นะเพื่อนรอยกบครับ นี่ครับ โอ้โหมาจนได้เจ้าของรอยครับ <laughs> กินปลาหมดเลยครับ นิ่งกริบเลย นี่ รอยยาวมาถึงนี่ครับรอยเขาเนี่ยครับยาวมานี่ยาวมานี่ ผมก็เลยมาวางแซมอีกอันนึง นอกเหนือจากรอบที่แล้วครับอีหลังนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นง่ายล่ะ เอาตัวเล็กเป็นไรนะ เอา ช็อกไปเลยเห็นหน้าหนุ่มทุ่งกุลา ช็อกไปแล้ว อ้าตัว หน้าตายอย่างนี้ยังช็อกอีกเลยเนี่ย อันสุดท้ายของจริงครับท้ายสุด มีรอยกบแต่ไม่มีกบ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูลานครับ ดูลานมาอีกแล้ว ลานยังไง เนี่ยมีรอยกบครับเนี่ย เข้าเปล่า เอา <laughs> ไม่เข้าครับ รอยกบ เนี่ยไม่ใช่รอยกบเลยเนี่ยแต่ลานมัน ไม่มีอะไรครับดูแล้ว คิดไปเองครับเนี่ยลานยังปกติดีอยู่เลย โอ้นี่ไงรอยมันอะรอยตัวนั้นน่ะเนี่ย เขียดจนาเนี่ยครับเนี่ยนะ <laughs> ทำเป็นลอดตาออกไม่ได้เนาะ ตัวแค่นี้ เหยื่อทิ้งไว้ให้นกกินครับ เดี๋ยวนกก็มาหากินนะแถวนี้ โอเคครับ หลังสุดท้ายพลาดครับ วางตำแหน่งเดิมเลยครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งเก่าเลยครับ กบน่าจะลงไปนานี้ครับเนี่ยเพราะนานี้น้ำมันยังเยอะอยู่ครับ มันมีน้ำขังอยู่ในนานี่ครับกบน่าจะขยับลงไปนี่มากกว่า โอเคไม่เป็นไร หลังสุดท้าย ว้าวแห้ว
โอเคครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เก็บแงบของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแงบไฮเทคนะครับผมท่านผู้ชม ทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 15 15 อันครับผมท่านผู้ชมอันนี้ก็ นี่เป็นแงบเก่าครับเมื่อวานทิ้งไว้นี่แหละ แงบเก่าน่าจะเหลืออยู่ไม่6ก็7อันครับเนี่ยอยู่ในกระสอบ <laughs> ที่เจ็ดเอากลับบ้านเมื่อวานทิ้งไว้นี่เลยครับ อ่ะผลงานคร่าวๆเช้านี้ครับนู่นโอ้โหดูแต่ละตัวท่านผู้ชมครับ ดูกบแต่ละตัวท่านผู้ชม โอ้โหนี่ ดูตัวนี้ครับเนี่ย <laughs> นี่ของอายะอยู่นี่ครับ5ตัวมั้งเดี๋ยว2 3 3 3เต็มไม่แต่โอ้โห3ตัวนี่โลนึงได้ไหมเนี่ย3 4อันนั้น5 3 4 4 5กับปลาอันนู้น5อันนู้น3 3 5น่าจะได้ปล่อยหลายตัวอยู่ครับ1 2 3น่าจะได้ปล่อยหลายตัวอยู่ท่านผู้ชมครับเนี่ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมโยกย้ายถ่ายเทแล้วก็ล้างแงบให้สะอาดแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานช่วงที่ท้ายด้วยกันครับ ถุงปลาไม่ได้เอามาครับผมเพื่อนๆเช้านี้ ลำบากนิดนึงครับ ต้องถ่ายกบมารวมกัน หิ้วกลับบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวกบก็ทับกันตายหมดอีกครับ กว่าจะถึงบ้าน บ้านไม่ใช่ใกล้ๆครับ บ้านอยู่สุรินทร์ มีแต่กบใหญ่ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ โอ้โห นี่ครับ ก็ได้ยกย้ายถ่ายเทกบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชม แงบของเราทั้งหมด15หลังครับ ฟาวไปเท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้ว4กบปล่อยวันนี้ครับผมเพื่อนๆครับ4ตัวครับ รุ่นไข่ไก่น่าจะได้อยู่4ตัวครับได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ออกลูกออกหลานเยอะๆนะครับ ปีหน้าจะได้มาหากินกันไหม โอเค ปีหน้าก็เป็นกบเฒ่าแล้ว ออกลูกเสร็จก็เป็นกบเฒ่าแล้ว ถ้าหน้าฝนหน้าคนไม่มาส่องจับกินหมดซะก่อนนะครับผมท่านผู้ชม พฤติกรรมสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของกบนาครับ ช่วงต้นฤดูฝน พอกบออกมาผสมพันธุ์กันพร้อมที่จะวางไข่เงี้ย ก็มีคนออกมาจับไปกินซะ ก็โดนตัดวงจรการแพร่ขยายพันธุ์ไปกันอีกขั้นตอนหนึ่งครับผม อีกขั้นตอนต่อมาก็คือ ลูกอ๊อดครับ โตมาเป็นลูกอ๊อดก็จับลูกอ๊อดไปกินอีกมันก็ ลดจำนวนลดปริมาณลงไปอีกเยอะครับผม ผลงานของเราเช้าวันนี้เพื่อนๆครับ ถ่ายเทกบรวมกันไปที่เรียบร้อยแล้ว จะไหวไหมเนาะเนี่ย ทับกันตายจนว่างท่านผู้ชมลืมเอาถุงกบมาครับเนี่ย ถ่ายรวมกันไว้3หลังครับ <coughs> เดี๋ยวขอชั่งกิโลนิดนึง4 โลกว่าท่านผู้ชม ผมว่า4 โลกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้าน เพื่อเป็น หลักฐาน เป็นสักขีพยานด้วยกันครับ4 โลกว่าจริงหรือเปล่า ครับแงบ15 อันโอเคครับเพื่อนเช้านี้ สายของวันนี้ขอตัวเพื่อนกลับบ้านก่อนครับรถต้องออกไปยากอีกเหมือนเดิมครับน่าจะออกไปช่องเก่านี่แหละ อยากเย็นแสนเย็นซะเหลือเกินแต่ก็ เต็มใจแล้วก็ภูมิใจที่จะนำเสนอผลงานดีๆมีคุณภาพให้มัน คุ้มค่ากับการรอคอยของเพื่อนๆ อย่างยิ่งครับผมโอเคครับพบกันโอกาสหน้าเพื่อนๆ ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้หนุ่มทุ่งกุลาครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อการแจ้งเตือน สำหรับผลงานชิ้นใหม่ๆแล้วก็ชิ้นผลงานย้อนหลังปีที่ผ่านมาของหนุ่มทุ่งกุลานะครับผม โอเคครับสายๆวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ ไปกลับบ้านกัน ยอดเดี๋ยว